กราบสวัสดีครับผม Mister Channel RL นะอยู่ในช่องช้อปชิมชมเที่ยวนะ เอฟ ซี ก็มาดูผลิตภัณฑ์ของเด็กน้อยแรกเกิดนะฮะสำหรับคนที่นะฮะนี่นี่ฮะ นี่ครบ คนไหนที่เป็นพ่อ พ่อมือใหม่นะครับ ลูกนะแม่มือใหม่ก็สามารถที่จะเนี่ยซื้อไปให้ เด็กน้อยของเราได้นะ เอฟ ซี ก็บรรยากาศนะครับ สินค้าเยอะแยะเลยนะครับที่นี่ฮะ ผมแค่อายุ สี่สิบ กว่าปีแล้วนี่ฮะ กินง่ายๆเลยนะเด็กๆนะฮะ แปลกเหมือนกันนะนี่มีสเกลด้วยนะ สูงสุดก็ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะ เป็นแบบเป็น cup นะ baby cup นะ เอฟ ซี ลักษณะเป็น นี่ฮะจะมีแบบนี้จะมีนะ เป็น cup เหมือนกันนะ มีตัวดูดข้างบนนะเนี่ย ตัวดูดข้างบนเปิดมาจะมี สายยางอยู่ข้างล่างนะดูดขึ้นไปข้างบนนะมันแปลกนะครับสำหรับ เอ่อเด็กรุ่นใหม่นะฮะที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะฮะนี่ฮะ ชุดนี้ก็เป็นแปรงสีฟันสำหรับเด็กนะฮะเด็กน้อยนะเด็กน้อยแปรงเหงือกของเขานะ บางสิ่งบางอย่างเอฟเอ็นก็ไม่เคยเห็นนะครับ นี่ นี่ฮะก็คงจะใส่บริเวณนี้น่าจะเป็นใส่ อะไร นมนะนมผงนะครับสำหรับคุณแม่นะฮะ แล้วพกพาไปไหนก็ได้นะ นี่เทตรงนี้ก็ได้นะฮะเหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะ นี่ถ้วยนะนี่ราคาไม่แพงนะสำหรับเด็กนะฮะ ราคาก็สามารถจะมาดูได้นะที่ Mister DIY ใกล้บ้านนะ คุณแม่ก็นะพยายามใส่ใจกับผลิตภัณฑ์นะฮะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างต้องลวกด้วยนะสำหรับเด็กๆนะ นี่เด็กน้อยของเรานะฮะ ก็สินค้าที่นี่นะเยอะนะมีถุงเท้าด้วยนะสำหรับเด็กๆนะเราไม่อยากให้ เด็กๆนะยุงกัดนะหรือว่าอะไรนะ ตอบโจทย์ตอบโจทย์ ชุดนี้ครับชุดอาหารสำหรับเด็กๆนะฮะ มีอะไรแปลกใหม่นะฮะมีไหม นะ นี่เป็นหลุมถาดนะฮะ โอ้โห เป็นรถนะฮะลักษณะเป็นรถนะฮะเป็นหลุม สามารถใส่อาหารนะ ได้ตักได้เด็กได้เพลิดเพลินนะฮะในการทานอาหาร นี่เป็นลักษณะเป็นแบบนี่ฮะเวลากินจะได้ตักลงไปใน ในบริเวณนี้นะมันจะได้ไม่โดนเสื้อกางเกงนะ แล้วรองเท้าถุงเท้า เป็นถุงเท้ารองเท้าในตัวเดียวกันนี่นี่มันนิ่มด้วยนะ นี่นะฮะ หายากนะบางคนอยากซื้อให้ลูกแต่ว่าไม่รู้ซื้อที่ไหนครับซื้อที่ได้ได้ที่ที่นะ ดี ไอ วาย นะนี่เท้าขนาด นะสิบเอ็ด ซี เอ็ม นะเซนติเมตร เขาบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะสำหรับเด็กๆนะ นี่เป็นคงจะเป็นใส่น้ำร้อนนะหรือว่าน้ำอุ่นนะครับสำหรับ คุณแม่มือใหม่นะฮะ อืม ชุดนี้ก็นี่นะฮะ เป็น ซิปเซตไปเลยนะสำหรับ ดูสวยงามนะไฮโซนะ แต่ว่าทุกอย่างต้องมีการลวกด้วยนะนี่ทั้งน้ำแล้วก็ทั้ง แก้วนะครับนี่ ดีไซน์สวยนะฮะ แบบนี้เป็นลูกลูกกระตานะ จะทำให้เด็กต้อง นี่ แบบอึนะทั้งเยี่ยวทั้งอึนะฮะ เบบี้เบบี้ เยี่ยวง่ายๆเลยนะฮะ ก็จะมีของเล่นด้วยนะสำหรับเด็ก นี่ เวลา อาบน้ำนะ ก็จะมีเสียง นะครับ มีเวลาเล่นที่บ้าน จะมีชุดนี้ด้วยนะ นี่ เป็นกล่องเป็นเซตนะฮะ แล้วก็มีนี่โอ้โห สามารถ ประมาณสักหนึ่งร้อยห้านะ เซนติเมตรนะฮะ ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนะฮะ ก็จะมีหลายแบบนะฮะ แต่นี่ฝึกให้เด็กนั่งอึด้วยนะฮะนี่ โอ้โหเป็นไงบ้างครับที่นี่นะเยอะนะฮะสินค้าสำหรับ ลูกของเรานะ ลูกของแต่ละคนเป็นพ่อคนใหม่นะฮะแม่มือใหม่นะสามารถที่จะหาสิ่งดีๆให้สำหรับลูกของท่านได้นะอย่าลืมนะ Mister DIY ใกล้บ้านนะขอบคุณนะครับ